สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่สำนักงานธุรกิจกิฟฟารีนนะคะ มาทำความรู้จักกับน้ำมันปลากันค่ะ ตอนนี้น้ำมันปลาจะเป็นที่นิยมกันมากมาย เพราะในน้ำมันปลามีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย น้ำมันปลาจะมีฤทธิ์ เอ ที่เข้มข้น ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมอง ช่วยเรื่องความจำนะคะ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ขี้หลงขี้ลืม และตัวน้ำมันปลาก็จะมี อี พี เอ ซึ่ง อี พี เอ นี้จะมีส่วนช่วยในเรื่องของลด ไตรกลีเซอไรด์แล้วก็จะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบของข้อต่างๆนะคะ และก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของระบบหลอดเลือดนะคะ ลดไตรกลีเซอไรด์และคอเลสเตอรอล ส่วนในเรื่องของน้ำมันปลาก็จะแตกต่าง น้ำมันตับปลาและก็น้ำมันปลา ซึ่งน้ำมันปลาก็จะสกัดทั้งหัวและตัวจากปลาทะเลน้ำลึก ส่วนน้ำมันตับปลาก็จะสกัดเฉพาะส่วนของตับนะคะ ซึ่งมีข้อแตกต่างกันเยอะนะคะ วันนี้ฝากไว้สั้นๆนะคะ เราค่อยมาทำความรู้จักกันเพิ่มเติมนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Come on, come on.